ขี่ฮาร์เลย์ซะกูว่า
เฮ้ย เนี่ยตอนคุณขับตอนคุณขับไทอัมคุณก็พูดอย่างนี้ คุณก็ควรผมมาขับไทอัม พี่อาร์ตทำไมพี่อาร์ตเลือกฮาร์เลย์
เอ่อทำไมเรื่องฮาร์เลย์เหรอครับเอ่อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในในช่วงวัยหนึ่งของผมก็เลยถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เลยจะต้องมันจะต้องเป็นฮาร์เลย์แล้วแหละ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวคืออะไร
เอ่อ หลายๆคนผมเชื่อเลยว่าผู้ชายหลายคนนะก็อาจจะมีความทรงจำวัยเด็กที่แบบว่า เราเคยเห็นรถอย่างนี้เราเคย เจอรถแบบนั้น เราชอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับฮาร์เลย์คือหนึ่งในนั้นที่ที่ที่มันฝังอยู่ในความทรงจำวัยเด็กของผมเสมอมา แล้วก็วันเนี้ยก็เลยได้มาเป็นเจ้าของมันแล้วครับ
ฮาร์เลย์
ทำไมต้องเป็นรุ่นนี้
ทำไมต้องเป็นใช่โมเดลนี้ใช่
เอ่อใจจริงๆผมก็
ทำไมไม่เป็นอะไรนะแฟตบอยอะไรเงี้ยทำไม
ก็ชอบ touring นะครับ ชอบไซส์ใหญ่ๆแต่รู้สึกว่าพอเราไปลองขี่มาแล้วลองใช้ชีวิตกับมันมาแล้วสักช่วงหนึ่ง รู้สึกว่ามันยังตอบโจทย์ ชีวิตวัยมันๆของเราไม่ได้คันนี้น่าจะ ขี่ได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เรายังไม่ได้คิดที่จะขี่ไกลขนาดนั้นผมว่าแค่นี้ตอบโจทย์สำหรับ ขี่ในเมือง
อืมขี่ในเมืองเลยเหรอพี่
ครับ
รุ่นนี้นะขี่ในเมือง
ยกล้อในเมืองครับผม
อันนี้กี่ซีซีนะพี่
พันสองร้อยซีซีครับผม
เอ้ารถก่อนหน้านี้พี่อาร์ตก็พันสอง
ครับ
มันแรงไม่พอเหรอพี่
ใจเราต้องแรงกว่ารถครับผม เอ่อ จะบอกเมียยังไงดีครับความรู้สึกอย่างแรก ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถมากมายก็คือจริงๆเรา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 ตั้งเป้าไว้ในระดับหนึ่งแล้วครับว่าเราเราจะมี รถสักคันหนึ่งที่มาตอบโจทย์ ชีวิตของเราความใฝ่ฝันของเรา
มันมันฟินต่างกับ ตัวคันที่แล้วไหม
หน้ามันตั้งกว่าครับปีคันนี้รู้สึกว่าหน้ามันตั้งกว่าหน้ามันดึงกว่า
ตอน นะ หน้ามันดึงเออมันรีเลทหน้ามันดึง เดิมๆเลยผมเห็นรูปก็คือที่ส่งมาให้ดู
ความโชคดีของรถมือสองนะครับก็จะมีอุปกรณ์แต่งมาในส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยการที่จะทำให้มันมันเป็นตัวตนของเรามากขึ้นเราต้องรู้ว่าแนวทางของเราอ่ะเราจะทำประมาณไหน
อ่า
เราก็จะเปลี่ยนนู่นนั่นนี่เพื่อที่จะให้มัน ตอบโจทย์เรามากขึ้นนะครับนอกจากที่มันแต่งมาเบื้องต้นแล้วก็ตาม stage หนึ่งนะครับท่อกรองกล่องเนาะพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับโชคดีหน่อย
อันนี้คือมาแล้วท่อกล่องมาแล้ว
อ่าใช่ครับท่อกรองกล่องมาแล้วใช่ครับโอ้ดูท่อเดิมไม่ได้หรอกครับท่อเดิม
อันนี้ไม่ใช่ท่อเดิม
แบบนี้นะครับ ไม่มีหรอกครับผม
อันนี้ท่อยี่ห้ออะไรนี่พี่
อ่า
ไม่รู้
Van and High ครับผม
<laughs> อ๋อโอเค
ถ้าสะกดดีๆก็ Van and High นะครับผม
โอเคโอเคโอเคกองไม่รู้อะ
ครับผม กองต้องต้องต้องบอกด้วยไหมครับ
กองผมไม่รู้เป็นยี่ห้ออะไรอะผมดูไม่เป็นอะ
อ่า Screaming Eagle ครับผม ส่วนกล่องผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจูนด้วยตัวไหนนะครับผม เอ่อตัวนี้ก็ นอกจากจะอะไรล่ะ ท้ายสั้นป้ายทะเบียนพับ อกล่าง เก็บรายละเอียดนู่นนั่นนี่ อีกนิดหน่อยเบาะ ครับ แล้วก็สำคัญคือยกถังนะครับ
อืม
ยกถังนะครับ ถ้าเกิดขับเดิมๆก็จะไม่ใช่ลักษณะนี้ แล้วก็ ย้ายคอยตรงนี้นะครับ มางมอยู่เป็นสัปดาห์นะครับ
อ่า ซึ่งทำเอง
อยู่กับมันทำเองครับทำเองทำเอง พอพองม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 ไป งมงมไป
นี่เป็นเอกลักษณ์ของพี่เลยนะพี่ทำเองตั้งแต่
งกครับผมงกครับพอพอพอเราได้อยู่กับมันเราจะเราเราได้ใช้ชีวิตกับมัน เราได้จับเราได้คลำมัน เอ่อ
มันเป็นส่วนหนึ่งของราคาที่ต้องจ่ายเนาะหมายถึงว่า
มันเป็น มันเป็น story ของชีวิตครับผมบางทีการให้คนอื่นทำทั้งหมด มันก็ ไม่สนุกเท่าไหร่ พอมันมีรถแล้วเออมันนั่งทำมันนั่ง
เออ
ปวดหัวกับมัน ถอดเข้าถอดออก จนที่บ้านน่าจะเริ่ม
เหม็นกลิ่นน้ำมัน
มันเป็นอะไรมากไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมือดำตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็สนุกดีครับผม ก็สนุกดี เออทองผมมันต้องมีพัฒนาการตั้งแต่
เออ
หลาย ๆ คันเป็นต้นมาคือเราเริ่มขับจาก
ใช่ตั้งแต่ตัวสี่ร้อยอืม
คันเล็ก ๆ อ่ะจริง ๆ มันเริ่มมาจาก มันเริ่มมาจากเอ่อ Honda
ทำได้อะไร
ซี เจ็ดสิบ เลย ซี เจ็ดสิบ
โอ้ย้อนกลับไปถึงขนาดนั้น
Vespa
อ่า
แต่ Vespa ก็คงยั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 งอยู่ในความรู้สึกดีๆเออทุกช่วงชีวิตเสมอหกสี่
ยังอยู่ อืม
มันก็ มันก็ยังอยู่ในบ้านถึงแม้ว่าจะขายไปคันหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งตามมา เพราะว่ามันเอาออกจากจิตใจไม่ได้เลย
อืม
นะครับเอ่อขยับมาก็เป็นพวก อะไรนะ เอส อาร์ สี่ร้อย
อืมเอดาสี่ร้อย
เอ อาร์ สี่ร้อย แล้วก็มา
เอสี่ร้อยอยู่กับพี่ได้กี่ได้นานไหม
สองปีมั้งครับสองสามปีสองสามปี
แรงไม่พอมือ แรงไม่พอเออ
แล้วก็ไป Triumph
เออ
ทีร้อยยี่สิบแล้วก็มาคันนี้ครับผม
อืม
มันเหมือน
เป็นความรู้สึกยังไง
ผมว่ามันเหมือนกับการเติมเต็มความฝัน ของเรามากกว่าที่เคยบอกไปแล้วว่า วัยเด็กอะครับของผู้ชายมันมักจะมี บางอย่างที่ที่เรายังไม่สามารถจัดการความรู้สึก
อืม
หรือความต้องการของเราได้ เราก็มา บางคนอาจจะชอบเกม บางคนอาจจะชอบโมเดลหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แต่ของผมก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งที่แบบว่าเรามีความสุขที่จะใช้ชีวิตกับมันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ผมว่าฮาร์เลย์มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ครับ ฮาร์เลย์มันคือฮาร์เลย์ มันมีความเป็นตัวตนที่บ่งบอกว่า มันคืออะไร ต้องไปสัมผัสมันครับ เราถึงจะรู้ความลับของมัน
วาซา โอเคพี่แค่นี้แหละครับ ง่ายๆขอบคุณครับเป็นรถสวยๆ
ไม่ไปไม่ไปตอนนี้ยังไม่ไปกูใช้คำนี้แล้วกันเดี๋ยวแม่งก็กลืนน้ำลายตัวเองอีกแล้ว
ไปไหมพี่ ตอนนี้ยังไม่คิด
ตอนนี้ยังไม่คิดเลยยังไม่คิดครับตอนนี้ก็
อีกสองปีให้คิด
ขี่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ
ตัวต่อไปจะเป็นอะไร มีคิดไหม
เท่ๆ อย่างนี้ก่อน
ตัวต่อไปคิดไหมจะเป็นอะไรพี่
เออเรื่องใหญ่เลยนะครับ
คิดเฉยๆ
ตัวต่อไปน่าจะเป็นรถคิงครับผม <laughs> ชอบนะครับ
เลยครับ
เออไทอัมอะไรนะตัวพัน
ล็อกเก็ตเหรอเก้าเก้าเก้าไม่ไม่ไม่ใช่
เออล็อกเก็ต มันมัน
ไม่ไม่ไม่ได้ลองเลยเพราะว่ารู้สึกว่า
dis discon แล้วนะมัน discon ไปแล้วนะมันมันไม่ทำแล้ว
มันมันไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่